เรื่องราวของคนธรรมดาคนหนึ่งที่กลายเป็นตำนานเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับชายคนหนึ่งครับ ชื่อของเขาคือเซอร์เอ็ดเวิร์ด แวร์รี ดันล็อปผู้นำที่ถือกำเนิดขึ้นมาจากช่วงเวลาที่เรียกได้ว่ามืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ เขาคือแสงสว่าง เขาคือหัวหน้า โอ้โห แค่คำพูดนี้จากคนที่เคยเป็นลูกน้องเขานะครับ ก็พอจะบอกได้เลยว่าดันล็อปเนี่ยส่งผลต่อชีวิตคนรอบข้างมากขนาดไหน แล้วตกลงชายคนนี้เป็นใครกันแน่ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ก่อนที่ชีวิตของเขาจะพลิกผันไปเพราะสงครามนะครับ ต้องบอกว่าแวร์รี ดันลอปคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาเลย เขาเป็นคนที่ดูจะเก่งไปซะทุกเรื่องจริง ๆ เราลองย้อนกลับไปดูกันหน่อยดีกว่าว่า ก่อนหน้านั้นชีวิตเขาเป็นยังไง ดูชีวิตเขาไล่มาสิครับ จากเด็กหนุ่มในฟาร์มธรรมดาธรรมดา ได้ทุนเรียนเภสัชศาสตร์แล้วก็ไปต่อทุนเรียนหมอที่มหาวิทยาลัยเมลเบิร์นอีก แล้วคือไม่ได้จบธรรมดานะครับ จบเกียรติยมอันดับหนึ่ง แถมพ่วงตำแหน่งแชมป์มวยระดับมหาวิทยาลัยของออสเตรเลียอีก ยังไม่พอครับ บินไปลอนดอน คว้าคุณวุฒิสูงสุดของศัลยแพทย์มาได้อีก ก่อนจะเข้าร่วมกองทัพ ชีวิตของเขาเนี่ยมันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นแบบไม่หยุดจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่ฉลาดนะ แต่เป็นแชมป์ในทุกอย่างที่เขาลงมือทำเลย และอะไรล่ะ ที่เป็นแรงผลักดันให้เขาเป็นคนแบบนี้ มันอาจจะมาจากคติพจน์ง่ายๆ ที่เขาเห็นบนรถบรรทุกน้ำในฟาร์มที่บ้านนี่แหละครับ ดีดีกว่าดีที่สุด อย่าหยุดพักจนกว่าสิ่งที่ดีจะดีกว่า และสิ่งที่ดีกว่าจะดีที่สุด โอ้โห มันกลายเป็นปรัชญาชีวิตของเขาไปเลย คือต้องผลักดันตัวเองให้ไปข้างหน้าตลอดเวลา คือถ้าจะให้สรุปภาพของเขาก่อนสงครามนะครับ ด้วยความสูงเกือบ 2 เมตร เขาเป็นเหมือนยักษ์ใหญ่จริง ๆ ทั้งร่างกายและสติปัญญา เป็นทั้งนักรักบี้นานาชาติ เป็นแชมป์มวย แล้วก็ยังเป็นศัลยแพทย์ที่อนาคตไกลที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้น คือต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าก่อนที่เขาจะไปเป็นเชลยศึกเนี่ย เขาก็เป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากๆอยู่แล้ว ซึ่งเนี่ยแหละครับที่ทำให้เรื่องราวที่จะเกิดหลังจากเนี้ยมันยิ่งน่าทึ่งขึ้นไปอีก และแล้วชีวิตของเขาก็เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดครับ เมื่อสงครามได้ลากเขาเข้าไปสู่บททดสอบที่เรียกได้ว่าโหดที่สุดในชีวิต ในปี 1942 ครับ ดันล็อปถูกกองทัพญี่ปุ่นจับเป็นเชลยที่เกาะชวา แล้วก็ถูกส่งตัวมาที่นี่ เพื่อสร้างทางรถไฟสายไทยพม่า หรือที่เราคุ้นกันในชื่อ ทางรถไฟสายมรณะนั่นเอง ลองนึกภาพระยะทาง 415 กิโลเมตรนะครับ ที่ต้องตัดผ่านป่าทึบกับภูเขาที่แทบไม่มีทางเข้าไปถึงได้เลย แล้วตัวเลขนี้คือจำนวนโดยประมาณของเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร ที่ต้องเสียชีวิตระหว่างการสร้างทางรถไฟสายนี้ครับ 12,000 คน นี่เรายังไม่นับรวมแรงงานชาวเอเชียอีกหลายหมื่นคน ที่ต้องมาตายไปกับความอดอยาก โรคระบาด และก็ความโหดร้ายทารุณที่เกิดขึ้น ในไดอารี่ของเขาเนี่ย ดันลอปบันทึกความรู้สึกของเขาเอาไว้ชัดเจนเลยครับ เขาไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่โศกนาฏกรรมจากสงครามนะ แต่เขามองว่าสิ่งนี้ถือเป็นอาชญากรรมเลือดเย็น ไร้ความปราณีต่อมวลมนุษยชาติ ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีการไตร่ตรองไว้ล่วงหน้า คือเขารู้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันคือการจงใจทำลายล้างกันชัดๆ แต่ก็นั่นแหละครับ ในขุมนรกบนดินแห่งนี้เนี่ย จิตใจของดันล็อปกลับไม่เคยแตกสลายเลย ตรงกันข้ามครับ มันกลับถูกหล่อหลอมให้แข็งแกร่งขึ้น จนกลายเป็นตำนาน เปลี่ยนเขาจากหมอคนหนึ่ง ให้กลายเป็นผู้นำที่ทุกคนฝากชีวิตไว้ พอไปถึงที่นั่นปุ๊บ สิ่งแรกที่เขาทำเลยคือการเปลี่ยนระบบครับ ปกติเนี่ยนายทหารจะได้เงินเดือนจากญี่ปุ่นเยอะกว่าพลทหารทั่วไป แล้วก็จะเก็บส่วนต่างไว้เองใช่ไหมครับ แต่ดันล็อปไม่ทำแบบนั้น เขาตั้งระบบที่เรียกว่า ระบบเพื่อนพ้องขึ้นมา คือเอาเงินเดือนของนายทหารทั้งหมดที่เกินจากที่พลทหารได้เนี่ยมารวมเป็นกองกลาง แล้วเอาเงินกองกลางก้อนนี้ไปซื้ออาหาร ซื้อยาจากตลาดมืด มาช่วยคนที่ป่วยหนักที่สุดก่อน โดยไม่สนเลยว่าใครจะยศอะไร แต่ปัญหามันหนักกว่านั้นครับ คือในแคมป์เนี่ยมันเต็มไปด้วยอหิวาตกโรค โรคบิด มาลาเรีย แล้วก็แผลเปื่อยสยองสยอง แต่ทีมแพทย์ของดันล็อปเนี่ยแทบจะไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย และคำถามคือ ในสถานการณ์ที่มันไม่มีอะไรเลยแบบนี้ จะช่วยชีวิตคนได้ยังไง นี่แหละครับ คือจุดที่ความเป็นอัจฉริยะของดันล็อปได้ทำงานอย่างเต็มที่ คือมันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่น่าทึ่งมากครับ อย่างแรกเลยนะ สร้างเครื่องกลั่นแบบบ้านๆขึ้นมาเองเลยครับ เพื่อต้มน้ำจากแม่น้ำให้กลายเป็นน้ำเกลือที่สะอาด ต่อมาคือเครื่องมือไม่มีเข็มใช่ไหม ก็เอาหน่อไม้เล็กๆเนี่ยแหละครับ มาเหลามาเจาะรูจนมันกลายเป็นเข็มฉีดยาเข้าเส้นได้ แล้วก็ใช้ท่อยางกับเข็มไม้ไผ่นี่แหละทำเป็นชุดให้น้ำเกลือ ช่วยชีวิตคนที่กำลังจะตายเพราะขาดน้ำจากอหิวาตกโรค มันคือการใช้วัสดุรอบตัวเพื่อสร้างอุปกรณ์การแพทย์ที่ช่วยชีวิตคนได้นับไม่ถ้วนเลย แล้วดันล็อปก็ไม่ได้ทำหน้าที่แค่รักษาคนป่วยนะครับ เขาสู้เพื่อคนของเขาด้วย คือเขากล้าที่จะเดินไปเผชิญหน้ากับพวกยามเลยนะ ปฏิเสธที่จะส่งคนที่ป่วยเกินไปทำงาน เรียกร้องสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เสี่ยงโดนซ้อมโดนฆ่าไม่รู้กี่ครั้ง มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งเขาถึงกับท้าชกมวยกับยามเลยนะ เพื่อปกป้องคนของเขา ซึ่งแน่นอนว่าเขาชนะใจเพื่อนๆเชลยศึกไปเต็มๆ ด้วยสิ่งที่เขาทำทั้งหมดนี้แหละครับทำให้คนของเขามองว่าเขาเป็นเหมือนผู้ช่วยให้รอด ถึงขนาดตั้งฉายาให้เขาว่าพระคริสต์แห่งสยาม ซึ่งมันก็บอกทุกอย่างแล้วนะครับ ถึงความทุ่มเทของเขาในสถานการณ์ที่มันสิ้นหวังที่สุด ในที่สุดสงครามก็จบลง แต่การต่อสู้ของดันล็อปยังไม่จบครับ เพราะความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าการรอดชีวิตทางร่างกายกำลังรอเขาอยู่ นั่นก็คือการเยียวยาบาดแผลที่มันฝังลึกอยู่ในใจ แน่นอนครับว่าหลังสงครามใหม่ๆเนี่ยความโกรธแค้นมันยังคุกรุ่นอยู่ ดันล็อปเคยพูดไว้อย่างตรงไปตรงมาเลยนะ ในปี 1946 ว่า ทหารญี่ปุ่นไม่ต่างอะไรกับสัตว์ พวกที่อยู่ระดับสูงกว่ายิ่งโหดร้ายกว่า ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เลยครับ มันสะท้อนถึงบาดแผลที่มันลึกมากๆ ที่ทั้งเขาและคนของเขาต้องเจอมา แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ ความโกรธแค้นนั้นมันไม่ได้อยู่กับเขาไปตลอดชีวิตครับ หลายสิบปีผ่านไป มุมมองของเขาก็ค่อยๆ เปลี่ยนไป เขาเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ ที่อาจจะยากยิ่งกว่าการเอาชีวิตรอดในค่ายเชลยเสียอีก นั่นคือการเดินทางไปสู่การปรองดอง และการให้อภัย เขาเปลี่ยนประสบการณ์ที่เลวร้ายทั้งหมด ให้กลายเป็นพลังในการสร้างสรรค์ครับ เขาต่อสู้อย่างหนักเพื่อสวัสดิภาพของเพื่อนๆเชลยศึก จนเกิดเป็นบัตรทองให้ทหารผ่านศึกได้รักษาพยาบาลฟรี เขากลายเป็นเหมือนสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างออสเตรเลียกับประเทศต่างๆ ในเอเชีย เขาร่วมก่อตั้งทุนให้ศัลยแพทย์จากไทยไปฝึกอบรมที่ออสเตรเลีย เพื่อตอบแทนน้ำใจที่เคยได้รับ และที่น่าทึ่งที่สุดคือ เขายอมไปพบกับอดีตยามชาวเกาหลีที่เคยโหดร้ายกับเขา แล้วก็จับมือกับคนคนนั้น ท้ายที่สุดแล้วสำหรับดันล็อป บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากประสบการณ์ทั้งหมด มันอาจจะไม่ใช่เรื่องความโหดร้ายของสงคราม แต่เป็นเรื่องนี้ครับ คือพลังของความผูกพันระหว่างมนุษย์ ความรัก และจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ของเพื่อนพ้อง เขายกความดีทั้งหมดให้คนเหล่านั้น เรื่องราวของเขามันเป็นมากกว่าเรื่องของการเอาชีวิตรอดนะครับ แต่มันตั้งคำถามสำคัญกับพวกเราว่าตกลงแล้วความเป็นผู้นำที่แท้จริงในช่วงเวลาที่มันมืดมนที่สุดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่ง แต่มันคือความเฉลียวฉลาด ความเห็นอกเห็นใจ และความเชื่อมั่นในความเป็นมนุษย์ของพวกเราทุกคน ใช่หรือเปล่าครับ